เคยทำงานเอเจนซี่นะคะ ก็จะรับรู้ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ <chuckles> จริงๆแล้ว
<laughs> อย่านะอย่านะอย่าว่าเอเจนซี่เลย <laughs> เข้าใจครับพี่บัวเข้าใจ
จริงๆค่ะจริงๆแล้วเราก็ดูแลลูกค้าแหละค่ะแต่ว่าถ้าถ้าแบบเราก็ต้องดูแลคนที่เงินเยอะกว่าอย่างที่คุณชายบอกนะถูกต้องไหมคะเราต้องรู้จักสินค้าและบริการของเราเมื่อไหร่ที่เรารู้จักสินค้าและและบริการของเราจนทำให้ตัวเราอะรู้สึกหลงใหลกับสินค้าและบริการของเราได้อะค่ะการตลาดมันจะมาในหัวเราเองว่าเราจะทำยังไงกับสินค้าของเราเพราะว่าได้ได้แบบ
ครับ อืม เรื่องปกติ อืม อืม
ได้มีการทำสินค้ามาแบบหลายหลายอย่างใช่ไหมคะแต่วันหนึ่งที่เรามาเจอสินค้าที่เราหลงใหลจริงๆอะค่ะเราจะลงลึกกับมันเลยว่ามันคือ เขาเรียกทำด้วยอะไรมาจากไหนแล้วเวลาที่เราไปพูดมันจะทำให้เขาแบบเราจะพูดกับเขาได้ง่ายคือ
อืม
ตัดปัญหาที่บอกว่าง้อขอขายเนี่ยคือตัดปัญหาไปได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะคือสิ่งที่ได้ในเช้าวันนี้แล้วก็สิ่งที่ได้อีกอันนึงก็คือได้พลังงานแบบเกินร้อยค่ะ
อืม
<chuckles>
<laughs> ยอดเยี่ยมมากเลยครับพี่บัว
ขอบคุณคุณชายมากๆค่ะ <chuckles>
ขอบคุณมากครับปรบมือให้กับพี่บัวด้วยนะครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะฮะ